หัวข้อต่อไปคำพูดเรื่องของ performance บ้างนะครับ ก็คือประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ ก็แน่นอนครับวิธีการทดสอบก็คือเอาไปใช้ตัวเอ่อ benchmark ในการ test นะครับ ใช้โปรแกรม ผมใช้โปรแกรม Geekbench ห้า ในการ test นะครับ ซึ่งผม test เนี่ยไม่ได้ test ครั้งเดียว ผม test สิบ ครั้งรวดนะครับ test สิบ ครั้งรวดก็คือ test CPU เนี่ย จบรอบนึงปุ๊บ กด test ต่อเลย ต่อเลยอย่างเงี้ยสิบรอบนะครับ จะจะได้ผล test ดัง iPhone ดังตารางนี้นะครับ ของ iPhone 14 Pro กับ สิบสาม Pro แล้วก็เป็นคะแนนแบบ Single Core กับ Multi Core ด้วย อันนี้คือข้อมูลดิบที่ได้มา ซึ่งถ้าเอาตารางนี้ไปพอตเป็นกราฟนะครับ ก็จะได้กราฟอันนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นกราฟ Single Core นะครับ เส้นสีเขียวคือ สิบสี่ Pro เส้นสีน้ำเงินคือ สิบสาม Pro นะครับ จะเห็นว่า test สิบ ครั้งเนี่ย ครั้งหนึ่งถึงครั้งที่สิบเนี่ย มันมีขึ้นขึ้นลงลงของมันนะครับ แต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ย จากหนึ่งจนถึงสิบเนี่ย มันก็ต้องประสิทธิภาพมันจะต้อง drop ลง เพราะมันเครื่องมันมีความร้อนนะครับ เกิดขึ้น มีประสิทธิภาพเกิดเกิดความร้อนมากขึ้นเนี่ย ประสิทธิภาพ ซี พี ยู มันก็ต้องลดลงนะครับ ทีนี้มาลดลงเทียบกับรุ่นที่แล้วเนี่ย มันมันดีขึ้นไหม หรือมันแย่ลง หรือมันทรงๆ ถ้าดูจากข้อมูลตัวนี้ จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันแนวโน้มของกราฟนะครับ มันก็จะถ้าถ้าแรกถ้าลากจากจุดตรงนี้ไปหาจุดปลายนะครับ slope จะใกล้ๆกันนะครับ เขาเรียกค่านี้ว่า stability คือเสถียรภาพนะครับ คือค่าสูงสุดในการ test กับค่าต่ำสุดนะครับ ไอ้ต่ำสุดเนี่ยมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสูงสุด ถ้ามันดีมากพอเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันควรจะใกล้ๆร้อยนะครับ ซึ่งตัว สิบสี่ Pro เนี่ยได้ เก้าสิบเจ็ดจุดหก นะครับ กับตัว สิบสาม Pro เนี่ย เก้าสิบเจ็ดจุดหกเก้า จริงๆ สิบสาม Pro ยังเยอะกว่านะ แต่ถือว่าใกล้เคียงกันมากแหละ ถือว่าเท่ากัน สำหรับ Single Core เนี่ย ประสิทธิภาพเสถียรภาพในการ test สิบ ครั้งเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยของตัวคะแนนนะครับ ของตัว สิบสี่ Pro เนี่ย test สิบ ครั้งเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหกจุดสาม คะแนนนะครับ ส่วน สิบสาม Pro หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้าจุดห้า คะแนนนะครับ ถ้าเทียบเป็นความพัฒนาเนี่ย improve improve มากขึ้นจากรุ่นก่อนคือ สิบสาม Pro ไป สิบสี่ Pro เนี่ย แปดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัว Single Core นะครับ ทีนี้มาดูตัว Multi Core บ้างนะครับ ถ้า test Multi Core เนี่ยแปลกมากนะครับ ตัว สิบสี่ Pro คือกราฟเส้นสีเหลืองนะครับ ตัวตัว สิบสาม Pro เนี่ยเป็นกราฟเส้นสีส้ม กราฟเส้นสีส้มเนี่ยยิ่ง test ไปเนี่ย multi multi core เนี่ยคะแนนเยอะขึ้นนะ ซะอย่างนั้นนะครับ test ครั้งแรกได้ได้ประมาณแบบต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย นะครับ test ไป test มาในคะแนนสูงกว่า สี่พันห้าร้อย นะครับ ซะอย่างนั้นนะครับ ตัว stability นะครับ ความเสถียรภาพเนี่ย เอ่อตัว สิบสี่ Pro นะครับ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดเก้า หมายความว่า test ไปเรื่อยๆ คะแนนต่ำสุด เมื่อเทียบกับสูงสุดเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว สิบสาม Pro คิดเป็น แปดสิบหกจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบสี่ Pro อ่ะ มีประสิทธิภาพมากกว่า สิบสาม Pro อยู่ นิดหน่อยนะครับ ส่วนคะแนนเฉลี่ยของตัว Multi Core สิบสี่ Pro อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ส่วนตัว สิบสาม Pro อยู่ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบห้าจุดสอง คะแนน ถ้าคิดเป็นความ improve แล้วเนี่ย พัฒนาขึ้นเนี่ย ถึง สิบหกจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือคะแนนในส่วน Multi Core นะครับ ตัวแกนหลายแกนนะครับ อ่ะ อันนี้คือ ซี พี ยู Benchmark นะครับ ต่อไปผมไป test ตัว จี พี ยู ก็คือการ์ดจอนั่นเองนะครับ ซึ่งใช้โปรแกรม สาม ดี Mark ในการ test test แบบ Stress Test นะครับ คือ test แบบโหดมากๆนะครับ เป็นการ render เนี่ย ในในชุด render ของเขาเนี่ย ยี่สิบ รอบติดกัน ใช้เวลาในการ test ประมาณ ยี่สิบ นาที run ไปจบรอบหนึ่ง run ต่อ ยี่สิบ รอบติดกันโอ้ test เสร็จนี่เครื่องร้อนแทบระเบิดนะครับ มาดูซิว่าคะแนนเป็นยังไงนะครับ สิบสี่ Pro กับ สิบสาม Pro นะครับ ในในการ test ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งเนี่ย คะแนนดีที่สุดของ สิบสี่ Pro เนี่ย อยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบสาม คะแนน ส่วนตัว สิบสาม Pro อยู่ที่ สามพันห้าสิบห้า คะแนน ตัวนี้เยอะประมาณเยอะกว่าประมาณ สามร้อย คะแนนนะครับ test ไปเรื่อยๆ ครบ ยี่สิบ ครั้งเนี่ย คะแนนต่ำสุดของมันแน่นอนรอบที่ ยี่สิบ เนี่ย คะแนนต้องต่ำที่สุดนะครับ เพราะมันเล่นถึง ยี่สิบ รอบเลยนะ ตัว สิบสี่ Pro อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด คะแนน สิบสาม Pro หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า คะแนน เยอะกว่า สิบสี่ Pro ด้วยซ้ำนะครับ Stability เนี่ยก็คือเอาคะแนนต่ำสุดกับสูงสุดเนี่ยมาเทียบกันเนี่ย คะแนนต่ำสุดคิดเป็นคะแนนคิดไปกี่เปอร์เซ็นต์ของตัวสูงสุด ตัว สิบสี่ Pro คิดเป็นแค่ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า คะแนนไม่ถึงครึ่ง ในขณะที่ สิบสาม Pro เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลายเป็นว่า สิบสาม Pro เนี่ยมีเสถียรภาพดีกว่า สิบสี่ Pro อีก อันนี้ผมรู้สึกได้เหมือนกันนะ เพราะ test ครบ ยี่สิบ รอบปุ๊บเนี่ย เครื่องของ สิบสี่ Pro เนี่ยร้อนแบบร้อนมากๆ คือผมไม่ได้มีเครื่องมือวัดหรอกว่ากี่กี่องศา แต่ความรู้สึกที่จับเนี่ยด้วยมือเนี่ย สิบสี่ Pro นี่คือร้อนร้อนจี๋เลยอะร้อนจนผมตกใจอะโอ้ยเครื่องกูจะพังหรือเปล่า สิบสาม Pro ก็ร้อนเหมือนกัน แต่ไม่ร้อนเท่า สิบสี่ Pro นี่ร้อนมากๆนะครับ แล้วถ้าคุณดูจากกราฟนะครับ ประสิทธิภาพของมันเนี่ย คะแนนครั้งแรกๆที่ สามพัน กว่าคะแนนเนี่ย พอ test ไป สาม ครั้งปุ๊บ ตกควบเลยนะ คะแนนตกควบแล้วก็มันก็จะทรงๆอยู่ประมาณนี้ เมื่อ test test ครบเลย สิบ ครั้งไปเนี่ย ก็ตกลงไปอีก สำหรับตัว สิบสี่ Pro นะ นั่นจึงทำให้เสถียรภาพของมันเนี่ย คือคะแนนต่ำสุดเมื่อเทียบกับสูงสุดเนี่ย มันถึงเหลือแค่ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ อันนี้เป็นนัยยะประมาณว่าถ้าเราเล่นเกมไปนานมากๆเนี่ย ประสิทธิภาพของเกมจะลดลงพอสมควรนะครับ ส่วนตัว สิบสาม Pro เนี่ย test รอบนึงตกควบเลย แล้วมันก็จะไม่ค่อยๆตกแล้ว มันก็จะตกประมาณนี้ แล้วก็ไม่ถึง สิบ ครั้งประมาณ เจ็ดแปด ครั้งก็ตกไปอีกหน่อยนึง ตกไปอีกหน่อยนึง แต่เมื่อเทียบแล้วเนี่ยต่ำสุดเมื่อเทียบกับสูงสุดเนี่ยประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่ได้ตกมาก เมื่อเล่นไปนานๆเนี่ยยังไม่ได้ตกมาก แล้วก็เป็นอย่างที่ผมรู้สึกคือความร้อนไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้น เพื่อเมื่อมาดูแล้วเนี่ยไอตัวคะแนน benchmark ตัว จี พี ยู นะ ตัว สิบสาม Pro เมื่อเทียบกับ สิบสี่ Pro เนี่ย สิบสี่ Pro พัฒนาไปกว่า สิบสาม Pro แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง อันนี้ผมเอาคะแนนสูงสุดของแต่ละครั้งมาเทียบกันนะครับ แต่ถ้าไปเทียบคะแนนต่ำสุดนี่เมื่อ test ไป ยี่สิบ ครั้งนี่ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ นะครับ มาดูหน้านี้บ้างนะครับ หน้านี้จะเป็นตัวซ้ายมือเป็น สิบสี่ Pro ขวามือเป็น สิบสาม Pro นะครับ กราฟแรกเนี่ยเขาตัว frame rate นะครับ ซึ่งตอนที่เขาทดสอบมันเป็นภาพแอนิเมชันเนี่ยเขาเอา frame rate ที่ดีที่สุดคือ loop แรกกับ loop ที่แย่ที่สุดคือ loop ที่ ยี่สิบ เนี่ย frame rate มันต่างกันประมาณนี้นะ ตัวที่ดีที่สุดก็ frame rate สูงสุดก็อยู่ประมาณเกือบเกือบสามสิบ frame rate ต่ำสุดใน loop ที่แย่ที่สุดของเขานะครับ ก็ frame rate อยู่ประมาณประมาณไม่ถึง สิบอะนะครับ อาจจะประมาณ ห้าเจ็ด อะไรเงี้ยนะครับ กับตัว สิบสาม Pro มาเทียบกัน อีกอีกกราฟด้านล่างคือ performance monitoring เนี่ยนะครับ ก็คือมาดูว่าแบตเตอรี่เนี่ย ตัว สิบสี่ Pro เนี่ย ตอนที่ผม run ครั้งแรกเนี่ย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ run ไป ยี่สิบ ครั้งเนี่ย ยี่สิบ loop เนี่ย ยี่สิบ ครั้งเนี่ย แบตลดไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัว สิบสาม Pro ก็จาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ลดไปประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์พอๆกันนะครับ ส่วน frame rate เนี่ยดีที่สุดของเขาเนี่ย ต่ำสุดไปสูงสุดเนี่ยเจ็ดแย่สุดคือ เจ็ด frame rate เองนะ frame rate อยู่ที่ เจ็ด นะครับ สูงสุดคือ ยี่สิบ ยี่สิบเก้า นะครับ ส่วนตัว สิบสาม Pro เนี่ย ต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ด เท่ากันเลย สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือตัว สิบสี่ Pro frame rate ทำได้ไม่ได้ดีกว่า สาม Pro สักเท่าไหร่นะครับ ใกล้ๆกันนะ performance สำหรับตัว จี พี ยู เนี่ย ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ความอึดเผลอๆสิบสาม Pro จะอึดกว่าด้วยซ้ำพอ run ไป ยี่สิบ รอบเนี่ย จากกราฟก่อนหน้านี้ตัว stability ของตัว สิบสาม Pro เนี่ย ได้ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ตัว สิบสี่ Pro เนี่ย เนี่ย สิบสาม Pro ได้ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสี่ Pro เนี่ย ได้ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า ต่างกันประมาณ เอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบสี่ Pro ดูแย่กว่าด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้ผล test มาประมาณนี้ แต่ถ้าเอาไปเล่นเกมจริงๆล่ะเป็นยังไงนะครับ ผมลองไปเล่น Genshin Impact สิบสี่ Pro เนี่ย เปิดสุดทุกอย่างนะครับ เปิด frame rate ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ถ้าคุณเปิดทุกอย่างสุดแล้วเนี่ย พอเปิด frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ ปุ๊บเนี่ย ตัวกราฟิกมันจะ drop ลงนิดนึงนะครับ เป็น custom นะครับ เอาไปเล่นจริงๆเนี่ย เล่นไปประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ย เครื่องร้อนมากนะครับ แล้วหน้าจอก็เริ่ม dim ลง นะครับ สิบสาม Pro ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน นะครับ หน้าจอก็เริ่ม dim ลง เอ่อ แต่ว่า ถ้าเล่นไปประมาณสักเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็เริ่มมีกระตุกเหมือนกัน นะครับ เริ่มมีกระตุกเหมือนกัน แล้วก็ สิบสี่ Pro เนี่ยร้อนกว่า สิบสาม Pro อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาไปเล่นเกมอื่นที่มันไม่ได้กินทรัพยากรอย่าง Genshin เนี่ย เกมอื่นมันก็ถือว่าหายห่วงแหละครับ ไปเล่นตัว Asphalt ไนน์ ไอเกมขับรถนะครับ ซึ่งผมทดสอบมาตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด สิบสอง แล้วมั้ง นะครับ เกมนี้มันน่าจะมี Asphalt สิบ สักที ยังไม่มีนะครับ มีอยู่แค่มีอยู่แค่ Asphalt ไนน์ แต่เกมมันก็สนุก ยังสนุกอยู่นะ เล่นนะวันนี้ก็ยังสนุกอยู่นะครับ ภาพลื่นไหลหายห่วง นะครับ เล่นเกมอื่นๆ เอ่อ พับจง พับจี อะไรเนี่ยเล่นได้อยู่แล้วนะครับ ประสิทธิภาพตัว สิบสี่ Pro เนี่ย ชนะขาดอยู่แล้ว เล่น อาร์ โอ วี ปรับสุด เล่นได้สบายเบลือนะครับ อาจจะมีร้อนๆอุ่นๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับ ถือว่าหายห่วง แต่ถ้าเล่นไปนานๆมากๆเนี่ย รู้สึกกระตุกเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเกมที่กินทรัพยากร อย่าง Genshin Impact ครับผม